ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทุกคน แม่ง กี้มันบ้า มันทำฟาร์มผมเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วผมต้องปลูกใหม่อ่ะ เฮ้ย ผมเข้ามาดีๆมันทำฟาร์มผมเป็นแบบนี้อ่ะ มันมีกระต่ายอยู่ตัวนึงเนี่ย ผมเอาออกมาเอง สัตว์ที่เหลือผมเก็บไปละ สัตว์สัตว์ที่เหลือมันหายไปเลยเออนั่นแหละ แต่แค่สัตว์ข้างในอ่ะผมก็เลยต้องเอากระต่ายมาแทนเนี่ย เฮ้ย กินแม่งบักแม่งส่วนหายหายหมดเลย ต้องทำใหม่เลยอ่ะ โอ้ โอเคอันนี้ไม่ใช่ฟาร์มผมนะฟาร์มผลอยู่นู่น เดี๋ยวผมจะให้เห็นว่าอันนี้เป็นฟาร์มของไทยแล้วแป๊บผมไปฉี่ผมไปฉี่ เสร็จแล้วครับ ทุกคน ผมฉี่เสร็จแล้ว ผมจะให้เห็นฟาร์มนั่นว่าเป็นฟาร์มของใคร นี่นะครับฟาร์มของไอ้นี่นะครับ <laughs> ไอคนนั้นเนี่ยไอคน ไอ้นี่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 นะให้มันเป็นฟาร์มตัวเอง นี่นี่นี่มันอยู่นี่นี่นี่มันอยู่ฟาร์มตัวเองแล้วนี่ ไอ้นี่ไอ้นี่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 มันอยู่ฟาร์มตัวเองแล้ว อ้าวสวัสดีครับ นี่นี่นี่มันเปิดเสียงอยู่เสียงมันแปลกๆเลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเก็บของให้ดูเนี่ยมันเก็บไม่ได้มาบอก not your garden แล้วจะลองให้ไอ้นี่มาเก็บของดูอะอะไรก็ได้ว่ะ นะตรงไหน อ่าเอาเป็น อันนี้ก็แล้วกันมะเขือเทศ เอาไม่ใช่เอาไปแครอทนี่เก็บได้ แม่โชว์ให้ดูเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมทุกคนเลยเนี่ย มันมีแครอทเอาไปขายก็แป๊บนึงเออเออเออไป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 ไกลๆเลยไป โอเค เท่าไหร่นะยี่สิบหกโอ้ โอ้ยี่สิบหกกากมากไอ้เพื่อนเอ้าด่ากูเฉยกูไม่ได้ด่าอี เป็นเพื่อนกันเฉยๆครับไอ้นั่นมันเป็นผู้มันเป็นผู้ชาย เป็นเป็นผู้ชายที่เสียงแปลก เออนั่นแหละ อ้าวกูเป็นผู้ชายก็ดีป่ะล่ะไอ้เหี้ย อ้าวเหี้ยมึงด่ากูเออ ช่างมันเถอะมาดูฟาร์มมันก่อนเอาไอ้ฟาร์มมันกากจังเลยวะเอ้าก็กูไม่เคยเล่นไอ้เหี้ย เอ้าด่าไอ้เหี้ยอีกแล้ว เอ้ากูขอโทษ เออก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะเออ ทำไมฟาร์มมันโล่งโจ้งมันก็กูบอกอยู่ว่ากูเป็นผู้เล่นใหม่เออเออเออกูจำได้แล้วเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะเออเออจบ เอ้ยทุกคนมันจะเป็นไงกันเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะเออไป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 ไกลๆไปเออได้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 ไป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 เลยไปเลย เออเออไปที่ซื้อของก่อน โอเคโอเคซื้อของก่อนเออช่างมันเถอะ ทุกคนมันดื้อมากเลยนั่นอ่ะมันดื้อมันดื้อมันอยู่โรงเรียนมันดื้ออ่ะ เพื่อนกันอ่ะเออมันอยู่โรงเรียนแล้วมันดื้อมากไอ้นั่นอ่ะ กูไม่ได้ดื้อเหี้ยเอาด่ากูอีก เออไอ้เอ๋ยด่ากูทำไมวะ อ่ะดูมันปลูกผักดิ อย่าดูกูทำไม กูเห็นมั้งนะ ทำไมมึงทำเป็นไม่เห็นทำทำไมมึงต้องทำเป็นเห็นด้วยมึงทำเป็นไม่เห็นดีเอ้า มาบ่นกูเฉยอีกกูไม่ได้บ่นกูบอก เอออะไรวะ เออแล้วนี่มึงอายุกี่ขวบแล้ว เอาก็มึงก็รู้นี่มึงจะถามกูหาพ่อมึงเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยมึงอายุเก้าขวบ เออแค่นี้ก็จบแล้วไม่ต้องถามกูด้วยวะ มุนมินมุนมุนมุนมินมินอีเหี้ย ผมมาเล่นกับเพื่อนนะอันนี้คลิปที่ผมถ่ายคลิปอะ ผมมาเล่นกับเพื่อน เล่นกับเพื่อนตัวเอง รู้ว่ามันชื่ออะไร อย่าบอกชื่อกู กูจะบอกให้คนดูได้ยิน อ่ะบอกก็บอกไปเถอะ เราจะบอกชื่อมันแล้วนะครับมันชื่อว่าปีโป้ไอเนี่ย ไอเนี่ยมันชื่อว่าปีโป้มันเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนกัน มันอยู่โรงเรียนมันโคตรซนอะไอเนี่ยอุ้ยติดอะไรอีกเนี่ย อุ้ยไอ้ต้นมะเขือเทศมึงเนี่ยกูจะขโมยเลยไม่อยากขโมยกูรู้ว่ามึงไป Robux เอายี่ ยี่ยี่ไม่รู้ได้ไง โอเค น้องกระต่ายทำไมไม่กินแครอทพี่บ้างเลย เอ้าก็มันไม่รักมึงไงมันรักกูไง กูให้มึงเอ้าอี มึงอย่ามาด่ากู ใหญ่กว่ามึงนะดีดีดีไอ้นั่นมันมีเงินแค่เท่าไหร่เองอะ โอ้เงินมันกากมากมีแค่แสนบาทเอง ผมมีผมมีห้าสิบสี่ล้านอะเออกากอะกากอะเฮ้ยไปดูที่ซีสอบก่อนดิเออไปดูที่ซีสอบด้วย ไปดูที่ซีสอบก่อนแป๊บนึง ไหนไม่อยู่ไหนวะนี่นี่ <laughs> อันนี้คือผมปิดไว้นะ มันไม่ได้ยินอ่ะมันไม่ได้ยินแล้วผมก็ไม่ได้ยินมันด้วย อันนี้คือผมปิดไมค์อยู่นะ มันไม่ได้ยินผม ผมปิดไมค์อยู่ ทุกคนผมจะแกล้งมันนะผมจะแกล้งมันโดยที่ ผมจะแบบเอาเอาไอ้เนี่ย เอาตัวอะไรไปล่อดีเพราะว่ามันชอบทุกตัวเลยมันอยากอะไรมันก็อยากได้เอา snail ไปล่อก็แล้วกันเอาหอยทากไปล่อมัน มันจะเอาเปล่า โอเคผมเปิดไมค์ก่อนแป๊บนึงนะ เอาหวัดดีเพื่อนจ้องหน้ากูทำไมวะ เอ้าก็มึงทำอะไรมึงยืนนิ่งอยู่คนเดียว ฮะ ฮะ ก็สงสัยกูพูดกับมึง มึงก็ไม่ถามกู สงสัยตอนนั้นกูคงไอ้เนี่ยแหละ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เฮ้ย เก็บของดีกว่ามีของอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมต้องติด pollinate ก็เขาก็ติด pollinate เป็นปกติไอ้นี่นี่ เนี่ยเพื่อนสนิทกันแท้ เออก็กูเป็นเพื่อนสนิทมึงอย่างนี้ ไปไหน เบา อาจจะกี้นี่ที่กูพูดไปไหนกูไม่ถึงกระต่ายกูไม่ได้ไปถึงมึงเอายี่ อะไรของมันวะโอเค ผมปิดไมค์อยู่นะผมปิดไมค์อยู่ ผมปิดไมค์อยู่ผมปิดไมค์อยู่ผมปิดไมค์อยู่มันไม่ได้ยินผมผมจะลองจ้องมันดูมัน หมอจะพูดอยู่นะเนี่ยมันเหมือนจะพูดอยู่อะ มันจะพูดอยู่นะเนี่ย พูดตัว โอเค ผมเปิดไมค์ก่อนนะทำไมไม่พูดกับคนเลยวะไอ้เหี้ยเอาก็นี่ก็กูพูดกับมึงอยู่เนี่ยเอาไอ้เหี้ย ไอเนี่ยไม่ชอบทำเสียงมันเป็นผู้หญิงเอาปิดไมค์อยู่เปิดไมค์แล้ว เฮ้ย มึงยืนดิกูก็นึกว่ามึงทำอะไรเหี้ยโอ้ไอเอ๋อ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  อ้าวด่ากูหาพ่อมึงเหรอเอ้าไอ้เหี้ย มึงด่ากูอีก โอเค ผมผมปิดไมค์อยู่ แล้วก็ไม่ได้ยินมันมันก็ไม่ได้ยินผม ไหนปะเสียงเดียวเสียงเดียวเสียงเดียว ไหนว่าเสียงเดียวที่ผมจำไปแล้วนะ ไหนไหนไหน นี่นี่นี่ ออกมาแล้ว เปิดไมค์แล้ว มีอะไรจะให้เพื่อนเอ๊ะอะไรมึงไม่จะมาให้กูเลยล่ะไอ้เหี้ย ขอขอขอกูขอกูขอ ให้ให้กูได้ไหมให้กูได้ไหมกูขอกูขอ กูขอกูขอโอเคกูให้มึงก็ได้กูให้มึงกูให้มึง โอเคเราแป๊บนึงนะปิดไมค์อยู่ปิดไมค์อยู่ปิดไมค์อยู่กูจะเอาอะไรให้มันดี ไอ้ตัวกาก เอาเป็น ไอเนี่ยมันเอาไม่ได้อันมันผมไม่ได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงให้กูยังเนี่ยเออกูให้มึงแล้วเนี่ยโอเคเราแป๊บ โอเคกูให้มึงละ มึงให้อะไรเนี่ยยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก ยังไม่ออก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 ไม่ออกคิดไม่ออก ไอ้มึงเอากบให้กูกูไม่เอา พูดเล่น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  เอาไหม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  พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นบุหรี่บุหรี่ อย่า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 นะอย่าอย่าอย่า เอาไปเอาไปเอาไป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  ให้มันไปให้มันไป ให้มันไปให้มันไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำอะไรอ่ะป้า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  เฮ้ยไอ้กบนี่มันใช้ไม่ได้ว่ะต้องเอา เป็นเดียวก็แล้วกันโอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีอะไรจะให้เออเมื่อไหร่มึงจะให้กูสักทีเนี่ยมึงให้กูบ้างเลย กี้ โอเคขอบคุณมากเพื่อน โอเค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 นี่เอ้าแล้วมึงให้กูอะไรมัน ไอ้เหี้ยมึงเอากลับเกินไปเลยไอ้เหี้ย เอ้าทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม เอาฟาดหัวแม่งเลย ไว้ฟาดไม่ได้ดิโอ้ยกากเอ้ยเอ้ามึงด่ากูกากอีก ไปชี้สอบตามมึงก็ โอเคผมปิดไปอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันเอาเดียวผมไป ผมอยากจะข่าว ตะกี้นี้ไอตอนที่ผมชูเดียชู ชูไอเนี่ย ชูชูเดียออกมาชูฟางออกมา คือมันไม่เห็นนะเพราะว่าตอนนั้นอะ คือ คือ ตีผม ซึ่งผมอะอยู่บ้านเดียวกับมันแหละมันมันอยู่ข้างๆบ้านผม แล้ว คือผมอยู่ตรงบ้านมันไงผมอยู่บ้านมันไงผมแอบไปดูอยู่มัน บันอยู่นี่เออแล้วประเด็นคือมันแบบมันแบบ มันแบบไอตอนที่ผมให้มันอะ มันแบบมันแบบมันไอ้นี่ไงมันกินน้ำอยู่ไงผมเห็นนะผมเห็นแต่สองตาเลย เออไปไปดู ดูแล้วนี่ไป เป็นที่การเรียนมันดูดิมันทำอะไรอยู่ เฮ้ยไอเดียนี่นี่เอามาเมาตรงนี้เลย เฮ้ยเกลียดมันมากเลย เกลียดเพื่อนฉันว่ะอ้าวบ้าไงนะมึง อะไรเพื่อนมึงยืนนิ่งไหม มึงเห็นมีโคมูไหมตัวปลอม เออตัวปลอมใช่ไหม เฮ้ยขอ pollinate ได้ไหมวันนี้จะ pollinate ได้ไหม ไม่ให้ มึงให้กูเออก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาไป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  เอ๊ะ pollinate เออไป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  โอเคโอเคมาให้ผมว่าเย้ yes สองเลย โอเค เล็ดคาบเลย ยี่ เอามาวางไว้ตรงไหนดีเนอะ เอาวางไว้ในแปลงผักแหละ นี่นี่เอาวางไว้แต่ตรงไหนดี ตรงนี้ไม่ได้อะเออเพื่อนมึงทำอะไร มึงจะทำอะไร เปล่าเปล่าเปล่า ผมว่าสเนลเก็บก่อน เออเอาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ตรงนี้รอรอรอ โอเค กูจะขายบลูเบอร์รี่เออช่างมึงกูไม่ได้คุยกับมึงเอาอีก ชาวทะเลาะกันต่อ คูณสองต้องใช้เลย โรส pollinate โอ้มีอยู่ใช่ปะมีอยู่ โรสติด pollinate มีไหม ดูคนนี้ มีรถติดช็อครถช็อค รถช็อคไม่ไม่ค่อยมีรถ pollinate อะ แต่รถติดช็อคอะ ปกติ บางทีก็เป็นรถติด rainbow อะ ไม่ค่อยมีรถติด pollinate อะ ทุกคนพอปิดไมค์แล้วผมก็ไม่ได้ยินมันว่ามันพูดอะไรอยู่ รถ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  ผมอะเป็นพี่มันมันอะอายุแปดขวบผมอายุเก้าขวบอะ ผมอะเป็นพี่มัน อยู่หนึ่งปี เมลอนติด pollinate โอ้ยกัดตัวเองเจ็บเจ็บกัดตัวเองลำบากโป โอเค พี่ไม่มีรั้วติดโพลิเนตอะ ไม่มีรั้วติดโพลิเนตหนึ่งจุดสี่รั้วได้ ไอ้นี่มันยิงทำไมวะมันจะมันมันจะ เอ เอฟ เค อยู่นะลองเปิดไมค์ดูดิ เอ เอฟ เค จริงป่าวะ วันนี้ไงมันหยุดนิ่งแล้วเหมือนมันจะ เอ เอฟ เค จริงๆนะทุกคนมัน เอ เอฟ เค ว่ะ เอ เอฟ เค ทีนี้ก็เสร็จเจอแล้วดิคาโฟ ทำไมแครอทมันหายไปหมดเลยหรือว่าจะเป็นเพราะไอ้กระต่ายอันนี้คือผมเปิดมาอยู่นะ เฮ้ยแต่เกมนี้เสียงเสียงเสียงโทรศัพท์มันวะ เสียงเครื่องมันเปิดเปิดไมค์เสียงเครื่องมัน เฮ้ยซีสอบปีสตักนี้ใช่ปะ อันนี้ไม่เต้นอะไรอยู่นะอีโคโม ตุ๊บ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  ดีดีดีโด ดีดีดีดูอ่ะก็ได้กับมือก็ได้ มีท่าเต้นไหมขอดูกันดิ ดีด้วย อ้าเราไม่ต้องใช้อวตารสิบห้าด้วย เออ ทบทบทบพี่ทบทบ ใช้ได้มันก็ใช้ได้เนาะ จะไม่ใช้ได้เนาะใช้ได้เนาะอย่านอนอนอ โอเคโอเค นั่นมันยังนิ่งอยู่ปะมันยัง เอ เอฟ เค อยู่ปะเออมัน เอ เอฟ เค อยู่ ขออนุญาตรอมัน เอ เอฟ เค ให้เสร็จก่อนนะครับพอตอนมัน เอ เอฟ เค เสร็จเดี๋ยวผมมาเจอกันนะครับเออทุกคนผมลืมบอกนะไอ้นั่นน่ะมันแบบมันแบบเสียงมันคล้ายๆผมเพราะว่ามันเป็นพี่น้องผม เกิดเกิดแล้ว เกิดห้องเดียวกันก็คือ แม่เดียวกันนั่นแหละเออแม่เดียวกันเสียงมันคล้ายๆผมแต่เสียงมันแบบเป็นมันชอบทำเสียงผู้หญิงไงเออนั่นแหละจริงๆมันเป็นผู้ชายแต่ไม่ชอบทำเสียงผู้หญิงมันชอบทำเสียงเฮ้ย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 อะไรแบบเนี้ยแต่ผมอะทำเสียงแบบผู้ชายเลยอะ ไอ้นั่นมันชอบทำเสียงผู้หญิง โอเคเราแป๊บนึงตัวละครมันยังเป็นผู้หญิงไง เราแป๊บนึงนะครับรอมัน เอ เอฟ เค เสร็จก่อนนะครับ ฟู่บายไม่ได้มาถึงจบคลิปเวอร์โอเคทุกคนมัน เอ เอฟ เค เสร็จแล้ว ตอนนี้คือผมปิดไมค์อยู่นะ ผมไม่ได้ยินมันนะ สามจุดเก้า โอเค เฮ้ย ไอ้เพื่อนผมเปิดไมค์แล้วเนี่ย อยู่ไหนวะ เอาก็อยู่ฟาร์มกูไงมึงมาฟาร์มกูดิเออฟาร์มมึงน่าจะหนักกว่ากูว่ะมึงก็ มาอยู่ฟาร์มผม มาฟาร์มผมอยู่ไกลๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นมันไหมเห็นมันไหมนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะมันดูฟาร์มผมอยู่ไกลๆน่ะ ไอ้ไฟหลังนั้นมันเดินมาแล้ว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  มันเดินมาแล้ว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  เดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว เอาเหี้ยเกมมันวะเฮ้ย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 เพื่อนเอ้าเหี้ยเกมกูบักโอ้ยฟาร์มใหญ่มากเลย ก็ใช่ไงฟาร์มกูใหญ่ มึงบอกฟาร์มกูเล็กกูจะตบหน้ามึงเอ้าทำเหี้ยอะไรผิด โดนเลย เออช่างมือเหอะช่างมือเหอะ เออก็ได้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  แบนแม่งเลย เอาแป๊บนึงผมจับมันแบนก่อนเฮ้ยทำอะไร เปล่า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  ตรงไหนว่าที่แบน เลือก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  ไม่ใช่คนนั้นเลือกเลือกเลือก มันจะโดนแบนปะวะอ้าวทำอะไรอ่ะทำอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าอ้าว ไอ้เหี้ย เอ้ามันหายไปไหน มันฟาร์มไปเองเปล่า มันฟาร์มไปเองเปล่า เอาเหี้ยมันโดนแบน สนน้ำหน้าโอ้โหสนน้ำหน้าสนน้ำหน้าสนน้ำหน้าโดนแบนไปเลย มาโดนแบนด้วยว่า เดี๋ยวฟาร์มไปเลยจริงๆอะ มันโดนแบนก็อยากจะขำอ่ะ จะขำว่า โดนแบนผมใช้ไปเยอะเลยสี่สิบสี่ อยากจะขำโดนแบนอ่ะ อยากจะขำมาก รู้จัก กระเดียน กระเด็นเออกระเด็นกระเดียนก็ได้ โอเคปลูกตรงไหนดีวะ โอเคคลิปมันก็จบแล้วแค่แค่นั้นแล้วครับ เอิมยังไม่จบยังไม่จบโอเคไอ้นั่นมันโดนแบนของแท้เลยอะ ว่าโดนแบนแบบ ปัด มันเปิดมันโดนแบนเพราะว่าผมรายงานมัน หรือเปล่า อ่ะซีช็อปไปดูกันดิ น่าจะเป็นเพราะที่ผมรายงานมันการกลั่นแกล้ง ตบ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 น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละมันผมรายงานมันแล้ว ไม่รู้มันแกตอนนี้มันเลิกเล่นเกมยัง เออลิลลี่ ฮะ กดยาเชฟได้ไง งั้นทุกคนคลิปนี้ก็จบลงกันที่เท่านี้นะคะเพราะว่า เอ้ยนั่นมัน <laughs> โดนแบนเพราะผม มึง อยากจะขำ ไม่อยากจะ อยากขำมาก ผมอยากจะขำมากเลย เดี๋ยวกันใช้มาก่อนในเคเหลือสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งแพ็ค ขอขอดีๆ โอ้กาก อุ้ย เกือบ เปอร์เซ็นต์เกือบแล้วว่ะ เกือบได้โดนพ่อที่นั่นแล้วว่ะ ถ้าเกิดมันเลื่อนไปอ่ะ โอเคพวกเรารู้ มันปลูกมาตรงไหน ฮอลิเนตฮอลิเนตช็อกอะไร ซื้อไป โอ้บลูเบอร์รี่แค่สามพันเองโอ้ไอกากเอ้ยบลูเบอร์รี่แม่งแค่สามพันเองโอ้ไอกาก